Attention please passenger with two twelve by the rapid train number one six seven from Bangkok to Kantang. Please wait for the train at platform number two, platform number two. Thank you. ตามหลังขบวนรถเร็ว หนึ่งหกเจ็ด มาจะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวน สองห้า กรุงเทพหนองคาย ขบวนรถเที่ยวนี้กำลังหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนค่ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้มี รถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดมานะครับ เขาจอดในรางที่สองนะครับ ขบวนรถ
ที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตังกำลังเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่สองผู้โดยสารร้อยขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนขึ้นขบวนรถกดดูตั๋วโดยสารดูคันที่ดูเลขที่นั่งดูป้ายข้างรถนะคะ ดูคันที่นะคะ
เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติรอขึ้นเต็มเลยครับสงสัยจะไปเกาะสมุยนะครับ ล่าช้าร้อยสามสิบนาทีนะครับ มาถึงบางซื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะครับ โอ้ ก็มีเหตุขัดข้องบางประการนะครับที่สถานี ต้นทางกรุงเทพนะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
ตามที่ประชาสัมพันธ์ประกาศบอกนะครับ เดี๋ยวขึ้นที่บางซื่อนี่ผู้โดยสารก็น่าจะเต็มนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวน รถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตังมีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตัง นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please passenger with two twelve by the special express train number two five from Bangkok to Nong Khai.
ด่วน พิเศษ
Please wait for the train at platform number three, platform number three.
สอง ห้านะครับเดี๋ยว จะเข้าในรางที่ สามนี้นะครับ
Thank you.
อีสานมรรคานะครับกรุงเทพหนองคายนะครับ ฝั่งทางนู้นเป็นรถเร็วหนึ่งหกเจ็ดนะครับยังไม่ออกนะครับ ขบวนสองห้าก็ล่าช้าน้อยนะครับประมาณสี่สิบกว่านะครับ ดีนะครับวันที่ผมนั่งรถเร็วหนึ่งหกเจ็ด ไปกันตังนั่นขบวนรถไม่ล่าช้านะครับไปถึงกันตังล่าช้าแค่สิบนาทีนะครับโอ้ถ้าเป็นอย่างวันนี้นี่ แย่เลยนะครับกว่าจะได้ขึ้นรถที่ราชบุรีนะครับน่าจะมีห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยครับ
ขบวนสองห้าออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีหนองคายค่ะ Next stop บางเขน station Thank you.
โอ้ <laughs> รถยังไม่จอดเลยครับ <laughs> ประกาศออกกันนะครับ มาแล้วครับ หัวรถจากคิวเอสวายนะครับ
ค่ะทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุด
ห้าสองหนึ่งหกนะครับ
รับส่งผู้โดยสารสถานี บางบำรุงชุมทางตลิ่งชันศาลายานครปฐมสถานีปลายทาง รับตัดค่ะ Stop บางบำรุง station Thank you. ผู้โดยสารอย่าขึ้นลงขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีหน้ารับได้รับอันตรายได้ค่ะ
แม่เลยไม่เห็นหนึ่งหกเจ็ดออกเลยนะครับ บังหนึ่งหกเจ็ดไปเลยครับ นู่นนะครับรถเร็วหนึ่งหกเจ็ดนะครับออกไปแล้วครับ ตอนนี้สายใต้ก็ยังเหลือขบวนแปดห้านะครับ ที่ยังผิดเวลาอยู่นะครับ ยังไม่มี ข่าวนะครับว่าจะออกได้กี่โมงนะครับ มีผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้สองขบวนนะครับ รถเร็วหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็ ด่วนพิเศษที่สองห้านะครับ จากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ